อ่ะแม่
ฮะ
ถ้ายาดมมันหมดกลิ่นหอมเนี่ยต้องทำไง
เนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันหมดกลิ่น
ก็เปิดตูด
เปิดตูดไหน
<laughs> ตูดเราอ่ะ
ตูดตูดยาดม
อ่ะเปิดตัวยาดมเปิดตัวยาดม
อ๋ออ่ะทำไงเพราะตรงเนี้ยมันไม่มีกลิ่นหอมแล้วอะ
อ่ะดูดิ
อ๋อนี่ไง
อ่ะ
อ่ะเปิดตัวยาดมเปิดตัวยาดม
เปิดตูดยาดมเสร็จก็เทเท
เฮ้ยเทอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ
เออ
อ้าวแล้วดมมันก็แสบจมูกงี้ดิ
มันจะเข้าได้ไง เออ มันต้อง
ก็
นี่
เปิดตรงนี้
ดมอย่างนี้
อ่ะเราเปิดออกมา
ไม่นี่ใช้แบบนี้ไม่ได้เปิดตรงนั้น
รอ มันต้องเปิดตรงนั้นด้วย
เออ
ทีนี้อ่ะ
อ่ะเหยาะเหยาะเพื่อให้ยาดมมันต่ออายุเวลา
ก็เหยาะ
เหรอ
โอ้โหเหยาะออกกี่โมง
แล้วทำไมเราไม่ดมตรงตูดมันเลยอ่ะ
ทำไมมันมีน้ำ
น้ำเข้าไปไหน
เดี๋ยวสูดเข้าไปน้ำเข้าจมูก
น้ำอะไร
น้ำที่ไหน
น้ำในนี้ไงนี่
น้ำตูดอ่ะ
เออ
<laughs>
น้ำยาดม
อ๋อเข้าไปที่
สูตร
มันอยู่ที่ตูดตัวนี้ตูดไว้ใส่ยาดม
อ๋อ กูจะบ้าตาย
ก็อย่างนี้
อ่ะแล้วกด
เมื่อกี้แม่บอกเหยาะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรไงมัน
อ่ะ
มันก็น้ำก็เข้าไปข้างใน
อ๋อ น้ำอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ น้ำเข้าไปในตูด
เออเออ น้ำก็ไม่ได้รู้
รู้อะไร <laughs> รู้
<laughs>
โอ้ยพวก
อะไร
อะ
นี้
รู้ไหน
รู้ที่ดม
อ๋อ <laughs> ดมรู้ไหนอ่ะ
เฮียว่าตูดก็น่าดู
<laughs>
ดูเลย
เราไม่ได้รู้
เขาตูดก็สะดุ้งแล้ว
เปิดตูดยาก
อะ
ฮะ
เปิดตูดจะมันเก่งแน่นเหรอ
บ้าไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ดมอย่าดมมันหมุนออกยาก
อ๋อ โอเค
อ๋อ
ซื้อใหม่เหอะ
แล้วก็เท นั้นน่ะ
ซื้อใหม่ไหม
ไม่ได้เสียของมันมีน้ำอยู
อ่าเสียของงั้นดมตูดไป่ไปดมตูดดมตูดดมตูด
อืมดมตูดไหม
เฮ้ยหยุด